ยัง
โอ้ยสี่บ้านเองอ่ะ
เออเห็นไหมไม่มีใคร
น้อยมากเลยอ่ะ
ไม่มีใครอุดหนุนเราอ่ะ
จริงเสียใจมากอ่ะ
จะหนีแล้วนะเออจนเสียใจแล้วจะไปบ้านฟ้าแล้ว
เนาะ เนาะ
อืม
น้อยใจ
กดตะกร้าหน่อยค่ะ <laughs> ทุกคนถ้าไม่กดตะกร้าเราจะหนีแล้วนะ
เอ้ยมาเลยอีกบ้านหนึ่ง
ห้าบ้านแล้วห้าบ้านแล้ว
อ่ะขออีกห้าบ้านมา
อ่าคุณแมวเหมียวถ้าอยากได้ถุงครึ่งกิโลให้สั่งอันเนี้ยสองถุงนะคะเนี่ยสองร้อยห้าสิบกรัมสองถุงจะได้ส่วนลดสองร้อยบาทก็คือห้าร้อยกรัมได้ส่วนลดสองร้อยบาท
อืม
มีคนบอกหอมแก้มพี่แพรรี่เดี๋ยวสั่งสองถุง
สั่งก่อนสั่งมาก่อนพี่เพลลี่การตลาดจะเชื่อเขาได้ง่ายๆไงเราอ่ะไม่เคยเราไม่เคยโกหกอยู่แล้วถ้าทำอะไรอ่ะ
โอเค เออไม่ได้ไม่ได้ เออเออเออ
อืมสั่งกดสั่งก่อนเดี๋ยวหอมให้ดูเลย
เออเออไปจบจบ
ใช่ สั่งก่อนสั่งก่อน
เจออันนั้น เออ
เอาน้ำเหรอ
เออกับกับไอ้เนี่ยกระเป๋าไอ้เนี่ยเขาเขาจะกินไอ้นี่
มาส่งจะไว้สำนีลา
ขวดเล็กอ่ะ สองขวด ปลายฟ้า ที่เขาหา
อันนี้เปล่า
ยา
อันนี้ไหมพี่ไฮดี้หรือว่าอยู่ในลังนี้
เอ่อลังนั้นค่ะเออลังโคมเอามา
บ่เครียดบ่คงบ่จมอีหยัง ไหนยังไม่เห็นกดเลย
ใช่
เพลงอะไรคะช่วยร้องต่ออีกหน่อยได้ไหมไม่เคยได้ยิน
<laughs> อ่ะปลายฟ้าไงเพลงเขาดังจะตาย
จริงวะเนี่ย ไหนเขากดมาหรือยังเมื่อกี้ห้าใช่ไหม เนี่ยยังไม่กดเลย ยังไม่กดเลย สองคนหนึ่งใจ อยากกดมากแต่ไม่มีตะกร้า
อยู่ต่างประเทศเหรอ
อ๋อน่าจะใช่
เออใช่พี่ไข่มุกอยู่ต่างประเทศ
อืม
มีคนบอกพี่แพรไปไหนคะอ้าว
อ้าว
แล้วที่นั่งอยู่ไม่เหรอ
คืออะไรเนี่ย อ่ามา กดกดครับกดกดสองออเดอร์เมื่อกี้ใครบอกจะกดสองบ้านเดี๋ยวหอมแก้มให้ดูเลย อืม อ๋ออุ้ย อันนี้มันเป็นกลิ่นอันนี้นี่สีเหลืองอะ
กินอะไร
ที่พี่บอก
กินน้ำผึ้ง
มันต้องคนอายุเท่าไหร่นะ
สามสิบ
สามสิบขึ้นไป ไหนอะ เพลงถุงปุ๋ยหน่อยค่ะฮะ เสื้อปุ๋ยเปล่า
อืม
สวยจนจำไม่ได้อ่ะ จุกตา อ่ะทุกคน
<laughs> เดี๋ยวก่อนอุดหนุนหน่อย
เอาขอแค่สิบบ้านพอวันนี้ถ้าขอสิบบ้านจะไม่ขายเยอะเลย
อืม อืม
เนาะสั่งแล้วสี่ถุงฮะจริงเหรอ
เดี๋ยวดูก่อน เออออเดอร์ขึ้นเออออเดอร์ขึ้นอยู่
เออจริงด้วย จริงด้วย
ไป
ไปหอมก่อน หนึ่งสั่งสี่ถุงใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่เออ
อ่ะแถมแถมอีกทีหนึง พอจบ จบ แค่นี้แหละ
แล้วพี่แพรรี่อ่ะเวลาเขาตั้งกล้องอ่ะเขาฉลาดมากเขาจะตั้งแบบให้แบบหาตัวเองเยอะๆหน่อยเวลาเวลาเราเข้ามาอะไรด้วยเราจะได้แบบเอียงตัวเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเออ เก่งนะ ฟอร์ดน่ารักก็แน่นอนอยู่แล้วครับอืม <laughs> ฟินๆเลยทุกคนอยู่บ้านพี่แพรรี่เดือนหนึ่งอ่ะสบายอ่ะ
กดตะกร้าให้หน่อย
บวบ
อืมอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวไลฟ์บิน อ้าว ทำไมอ่ะ
ก็เขาพิมพ์มาไงผมก็ตาไวซะด้วย <laughs> น่ารักมากค่ะทุกคนขออีกนิดนึงเร็ว ทุเรียนอร่อยใช่ครับพี่โอวัลตินขออีกนิดนึงขออีกนิดเดียว นะครับ พี่แพรรี่ เออ เป็นคู่ที่น่ารักมาก
กดตะกร้าค่ะ
อ่ะกดตะกร้าก่อนทุกคนกดตะกร้าก่อน
ทุกคนกดตะกร้าแล้ว
ฟอร์ดไม่ขายเสื้อด้วยล่ะอุ้ยอย่าพึ่งฟอร์ดเพิ่งขายมาเอง เอาทุเรียนก่อน เดี๋ยววันหลังฟอร์ดจะเอาช่องแพรรี่ไลฟ์เสื้อนะ
ได้เลย
ได้ไหม
ได้มันจะเตือนหรือเปล่า
ไม่เตือน ไม่เตือนเตือนคือยังไง
มันจะเตือนไหม
ไม่มีแล้วไม่มีไม่โดนแล้ว ทุกวันเนี้ย <laughs> ดูไลฟ์จะต้องสะกิดคนข้างๆเฮ้อ
อ่ะ
เฮ้อ
เฮ้อ ขายทุเรียนค่ะกดให้หนูหน่อยสิ
พี่ปอยครับพี่ปอยตัวแม่ครับสะเอ่ยกดตะกร้าหน่อยครับหนึ่ง
กดตะกร้าหน่อยมาแล้วอีกหนึ่งออเดอร์ขอบพระคุณค่ะอืม
จริงเหรอ เออว่ะใช่
มาแม่ขอไปต่อนะขอบพระคุณค่ะ
อืมขอไปต่ออีกนิดหนึ่งนะครับโอ้ยอิจฉา นั่นแหละครับ ทำบุญ <laughs> ปลาปลาอินทรีแดดเดียวมาเมื่อไหร่คะเออใกล้ๆเลยใช่ไหมใกล้ละใกล้ละ
ฮะ ใกล้แล้วค่ะตุลาตุลา
ใกล้ละ เห็นพี่ปอว่าใกล้ละ โล่งคืออะไรครับโล่ง
เนี่ยเดี๋ยวโดนเอาลงหลุมพิมพ์ชอบพิมพ์มาแบบแปลกๆ
อ๋อคือเขาจะสื่อ ยังไง
ไม่รู้ทีละชอบพิมพ์มาทีละคำทีละคำแล้วมันอ่านไม่เข้าใจ
<laughs> ไม่เขาอาจจะแบบเห็นเราอยู่ด้วยกันแล้วแบบอุ้ยโล่งอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้หรือเปล่า
ละบองแพรรี่ละออ พี่สาวบอกปลาอร่อย ทุเรียนทอดน่ากินกดตะกร้าให้หน่อยค่ะ
พวกป่วนค่ะบล็อกเลยค่ะอ๋อ ทุเรียนทอดหนึ่งกิโลพาราเท่าไหร่
ให้สั่งอันเนี้ย ให้สั่งเซ็ตสองถุงนะคะห้าร้อยกรัมคูณสอง
อืม
จะได้ส่วนลดสี่ร้อยเลยเหลือ หนึ่งพันหกร้อย บาท แต่ได้ส่วนลดนะจากเต็มเต็มมา สองพัน เหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อย
อ๋อ
สั่งอันเนี้ยที่เป็นห้าร้อยกรัมอะคูณสองพี่กดไปเลยเหมือนสี่ถุงที่พี่เมื่อกี้สั่งไปอะจะได้ส่วนลดสี่ร้อยเลยนะคุ้มมาก
อุ้ยคุ้มมากเลยนะ อืมบอกเลยไหม
บล็อกเลยอ่ะบล็อกเลย
ไอยู
เอามาเดี๋ยวบล็อกให้อืม อืม อืม จบจบไปซะ ลงหลุม
อุ้ยสวัสดีครับพี่บอลเนี่ยลูกค้าพี่บอลกดตะกร้าหน่อยพี่
วันไหนอ่ะ
พี่บอลอ่ะเขามาอุดหนุนทุเรียนอุดหนุนอะไรตลอดเลยนะ
อืม
จริงๆ เอฟเสื้อด้วยจำได้
พี่บอลขอบคุณนะคะ
อืม มาเริ่มเลยพี่ขอสักสองออเดอร์
พี่กดสี่ถุงเร็ว กดสี่ถุงเลยพี่ปะช่วยกัน
สี่ถุงเลยเนาะ
อืม
แบบแบ่งกันกินได้อะ แบ่งกันรับประทานได้ทุกคนคุ้มอร่อยเลย กินหมดเร็วมาก สวัสดีครับพี่ทิพย์ทิพชาใช่ไหม
กดเลยจ้า
กดเลย
กดเลยจ้า
กดเลยครับทุกคน ปกติได้วันละกี่ออเดอร์
หืม
ปกติไลฟ์คนหนึ่งได้กี่
ประมาณสองร้อย
เวอร์แล้ว
<laughs>
กดดันแล้วนะเนี่ย
ปกติไลฟ์คนเดียวได้สองร้อยออเดอร์วันนี้แฟนมาไลฟ์ด้วยได้สิบออเดอร์
โอ้
ทุกคนก็คิดดูเอา
เอาแล้ว
ทุกคนก็คิดดูเอา
นอน เขาบอกว่านอนห้องอันนี้เหรอคะ
ห้องอะไรก็ได้ค่ะ แต่มีแฟนนอนด้วยอ่ะ
แต่พี่บอดี้นอนใหญ่มากอะ ตะกร้าหนึ่งกี่กรัมคะ
ทุกคนกดตะกร้าเร็ว
ตะกร้าหนึ่งกี่กรัมคะ
มันมีขนาดให้เลือกอยู่นะคะลองดูในตะกร้า
ใช่ครับ
มีแบบร้อยยี่สิบห้ากรัมสองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัม ใช่ปะ ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
แต่มีโปรสองถุง
สองร้อย
ลดสองร้อยเหลือแปดร้อยบาท นั่นแหละ
อืม
แล้วก็มีเกรด B ด้วยเกรด B จะราคาย่อมเยาหน่อย
ใช่
นะคะลองดูนะคะ
น่ารักมากค่ะเออ
ในตะกร้าลองดูเลยนะคะลองดูเลยนะคะขอบคุณค่ะ
นะครับ ลอง โห โหโคตรเยอะอ่ะ อือหือ โอ้ สุดยอด
มาส่งเจ้าไว้สมี
สำนีลา
ไป ฟ้าทุกคนถ้าไม่มีใครกดเดี๋ยวเราเดี๋ยวห้าทุ่มเราลงไลฟ์แล้วจะนอนแล้วนะคะห้าทุ่มจะลงไลฟ์แล้วนะถ้าไม่มีใครอุดหนุนนะ
จะไปจะไปนอนเนาะ ใช่จะไปนอนแล้ว
จอยจอยกันไปไป
น่ารักมากค่ะ
คนละบ้านคนละบ้านนะคะคุณแม่ขาไป
ไป
อุดหนุนหน่อย
อ่ะไป
กวนมีทอดมีนี่ถ้าใครมีงบมีงบน้อยนะมีมีมีงบมีงบน้อยเอาอันนี้นะนี่นี่นี่ตะกร้านี้นะคะ
ร้องเพลงก่อนเขาบอก
ตะกร้านี้จะสำหรับคนที่มีงบน้อยเป็นทุเรียนทอดเกรดบีนะคะ
ขออีก
ร้อยห้าสิบกรัม
ได้อีกสิบบ้านพอแล้วเนาะ
อืม
อืม
เอาอีกสิบบ้านพอ
ขออีกสิบบ้านเขาบอกว่าถ้าร้องถ้าให้ร้องเพลง ต้องกดก่อนต้องให้ครบก่อนเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง
ใช่
อืมอ่ะขออีกเก้าบ้าน
ไป
ขออีกเก้าบ้านครับขออีกเก้าบ้านเดี๋ยวจอยจอยเลยได้อีกเก้าบ้านแล้วจอยจอยเลย
ต้องกดก่อน
จริงๆอันนี้พูดจริงๆเลย
มาส่งจะไว้ที่เลย
กดไปเลยครับถุงเล็กคนละหนึ่งถุง ปลายฟ้า
ไป ถ้าใครไม่กดจะหนีไปบุรีรัมย์แล้วนะ
โอ้ยง่วงอ่ะ
เออไปอ่านว่า อ่านอน อ่าควรมีทอดมีกดตะกร้าเลย ไปเลย
ขายแบบใหม่
แบบใหม่แบบเก่า
ไม่กินอะไรวะ
กินหมอน
อ๋อ จริงเหรอ
อืม อย่าทะลึ่ง อย่าให้มันมากมายนะ
เออทุกคนกดตะกร้าหน่อย
ทุกคนมีใครกดตะกร้าไหม จะไปแล้วนะ ห้า นับแล้วนะห้าแล้วนะ หนึ่งพันแปดร้อยท่านมีไหม ไป
ทุกคนเอามากดตะกร้าขายดีๆแล้วมา
อืมอ่ะกดกดกดก่อนกดก่อนกดก่อนเก้าบ้านขอเก้าบ้านขอเก้าบ้าน
ขายดีๆแล้ว ขออีกนิดเดียวพอ
ขอเก้าบ้านเร็วทุกคนกดก่อน กดตะกร้าเร็วช่วยกันไป อุดหนุนกันไป support ซับใจ
support ซับใจ
support ซับใจไปเออไปไปไปกดตะกร้าหน่อย
support ซับใจนะ
กวนมีทอดมี
ทุกคน ควรมีทอดมีทุกคนนิดนึงอะ
ทอดมีกวนมีไปนิดนึงนะอืมไปขอร้องเถอะไปถือว่าติ๋มขอนะ
ติดเหมือนพี่แพรรี่แล้วเนี่ย
ไปวันนี้เออ วันนี้ติ๋มมาแล้ว
ติ๋มมา
ติ๋มมาแล้ววันนี้ติ๋มมา ไม่งั้นจะไปอาบน้ำแล้วนะ ซื้อของมาเยอะมาก
ใช่แล้วกินเยอะมาก
กดตะกร้านะคะมีไหมคะ คุณแม่ไป
โอ้ไม่มีเลยอ่ะ
เออไม่มีเลยไป
ไม่มีเลยอ่ะ
ไปงั้นเราไปแล้วนะ
จริงเหรอ
ไปแล้ว
จริงไหม
อาบน้ำดีกว่า
ไป
ไปทุกคน
เดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่